ใครมีความโสด เรามีความสนุก เพลงฮิตติดชาร์ตมาเจอมาเจอที่ลูกทุ่งกรุงทน
ลูกทุ่งสานฝันช่วงสุดท้ายของรายการของเราแล้วแหละนะคะเมื่อสักครู่นี้นะคะได้เอ่อได้คุยกับพี่เอกิสในส่วนของทางเยอรมันไปได้ความรู้อะไรไปเยอะเลยทีเดียวนะคะทาง
ครับ เยอะมาก
ใช้ชีวิตลำบากไหมเอ่ย
ลำบากไหม เออในส่วนของพี่ว่าถ้าคน คำว่าลำบากนะฮะผมว่าคิดคิดว่าต้อง ถ้าคนขี้เกียจนะรับรองอยู่ไม่ได้แน่นอน
อืม
ถ้าคนรู้จักอะเราต้องทำงาน เราเกิดมาเพื่อทำงานค่าคนอยู่ด้วยกันผลงาน เพราะฉะนั้นไม่ใช่อยู่ด้วยการไปจบเจ้านายหรืออะไรกันช่างไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะนี่คือในส่วนความรู้สึกของพี่
ค่ะ
นะครับ สำหรับพี่ไม่ลำบากหรอกนะฮะจะลำบากก็มีบ้างนิดหน่อยแค่ว่าบางครั้งเนี่ยเราไปทำงานให้คนเขาอ่าให้คนเขาได้ดีเขาก็โกงเราคนโกงเราเขาเอาเปรียบเรา แต่ก็ถือว่าลำบากไปช่วงระยะสั้นๆนะฮะ
อืมนะคะพี่เอกิสเคยรู้สึกท้อรู้สึกเหนื่อยไม่ไหวแล้วบ้างหรือเปล่าคะ
เคยมีครับเคยมีแต่พยายามพยายามบางครั้งได้ถามตัวเองว่าเราทำเพื่อใคร
อืม
เราทุกวันนี้เรากินข้าวจานเดียวเราอยู่ได้
ค่ะ
นะครับมื้อเดียวเราอยู่ได้ อ่าแต่นี้เรามีเขาเรียกว่ามีพ่อ มีครอบครัวที่อยู่ข้างหลัง เราต้องคิดถึงเมื่อเราท้อแท้เนี่ยเราต้องมองคนที่ลำบากกว่าเรา
อืม
อย่างเช่นคนเห็นไหมครับคนที่เขาลำบาก
ลำบากกว่าเราเยอะแยะ
เยอะแยะครับเป็นล้านล้านคนเราไปยืนจุดเนี้ยเราจะท้อเลยเหรอ
ใช่ไหมก็เลยทำให้เรามีกำลังใจใช่ไหมพอนึกถึงครอบครัวหรือว่าคนที่เรารักนั่นเอง
หมาที่ไหนมาเห่าแถวนี้
เอามามาเดี๋ยวปิด
อ่ะเดี๋ยวคุยกันต่อนะคะเดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวค่อยไปปิดโทรศัพท์ก็แล้วกัน
เอา เอา เอาเหรอ เอา
<laughs> หลายเรื่องหลายเรื่องกันเลย
ไม่คัดใช่
เอาหลายเรื่องกัน
นึกว่าหมาที่ไหน
ไหมเนี่ยโทร
เอาไม่คัดทำไม
มาเห่า
มาเลย
ก็ไม่รู้
<laughs> ไม่คงไม่คัดมาแล้วนะคะอันในส่วนของงานเพลงบ้างดีกว่าค่ะพี่เอ
อ่า
จ้าครับ
กิส พี่เอกิสทำเพลงออกมาเนี่ยเอ่อวางแผนไว้ไหมว่ากลุ่มคนฟังกลุ่มแฟนเพลงของเราจะต้องเป็นกลุ่มไหนมากกว่ากันระหว่างคนไทยกับคนไทยในเยอรมันที่นู่น
ไม่เคยคิด ว่าเธอนั้นไร้ค่า ไม่เคยคิด ว่าเธอทำตัวเลวไหล ทอดกายาให้คนที่ไม่มีใจ เป็นดอกไม้ เบ่งบานในเมืองมายา เก็บเอาไว้ ให้เธอเก็บเอาไว้ เก็บดวงใจ ดีงามจะไว้เถิดนา ต้องมีสักวัน คนดีที่มองเห็นค่า จะดึงแก้วตา เอามาเป็นคู่รวม ทำไปเธอ ถึงใครว่าแหลกเหลว ใจยอมตกเหวในเรื่องความรักที่ไม่จริงจัง ทำไปเธอ ถึงใครเขาเกลียดฉัน ทำเพื่อกระเต่าเพื่อคนอยู่หลังได้สุขสบาย ชายหลายคนที่ผ่านเข้ามาเสพสมกายและจากไป ไม่เป็นไร ฉันเข้าใจในค่าของคน ถึงไม่มี ใครเข้าใจตัวเธอ มันต้องมี คนเข้าใจเหตุผล ที่จะทำ เพื่อให้หลุดพ้นความจน คนที่บ้าน ยังรอความหวังจากเธอ ทำไปเธอ ถึงใครว่าแหลกเหลว ใจยอมตกเหวในเรื่องความรักที่ไม่จริงจัง ทำไปเธอ ถึงใครเขาเกลียดฉัน ทำเพื่อกระเต่าเพื่อคนอยู่หลังได้สุขสบาย ชายหลายคนที่ผ่านเข้ามาเสพสมกายและจากไป ไม่เป็นไร ฉันเข้าใจในค่าของคน ถึงไม่มี ใครเข้าใจตัวเธอ มันต้องมี คนเข้า ใจเหตุผล ที่จะทำ เพื่อให้หลุดพ้นความจน คนที่บ้าน ยังรอความหวังจากเธอ จำไปเธอยังมีอีกหลายคน ที่ห่วงใย ยังรักและเข้าใจเธอ คุณค่าของเธอ อยู่ที่คนเข้าใจ
ทั้งปีเลย
ป๊าดทั้งปี
ทั้งปี ตลอดเวอะ
ทั้งปีอ่ะ จะไปที่ไหนก็บอกสิ เที่ยวสบายทั้งปี บริษัทคนธนบุรีจำกัดเราจัดให้ อบอุ่นมั่นใจ เหนือกลางอีสานใต้ เที่ยวสบายเที่ยวสบาย จะไปที่ไหนก็บอกมา
ทริปไหน ๆ ก็อบอุ่นมั่นใจไปได้ทั้งปีกับบริษัทคนชลบุรีจำกัด ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่งสี่ โทรหาเราสิคะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมมิสเตอร์ไกด์วันนี้เราจะมาดูซิว่าคนไทยอยากไปเที่ยวที่ไหนกัน
อยากไปสวิตเซอร์แลนด์อาบน้ำแร่แช่น้ำร้อนที่ออนเซ็นญี่ปุ่น
อยากไปวัดหนองหมี
สาธุ
คุณรู้ไหมทัวร์ทั่วไทยรวมทุกสถานที่ไว้นี่เลย สวิตเซอร์แลนด์และออนเซ็นญี่ปุ่น ชวนไปสัมผัสธรรมชาติให้อาหารแกะที่ชินเนอรี่วินเทจฟาร์ม ชมโป่งยุบการยุบตัวจากธรรมชาติ อาบน้ำแร่แช่น้ำร้อนที่บ่อคลึงสักการะหลวงพ่อพระธาตุเจดีย์หลวงตกน้ำมัน บัตรราคา หนึ่งพันหกร้อย บาท สอบถามข้อมูลการท่องเที่ยวโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่งสี่ สายด่วนโทร ศูนย์ แปด หก เจ็ด แปด แปด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า อาทิตย์ที่สองธันวาคมแล้วจะรออะไรล่ะครับ คุณรู้ไหมหนาวนี้มีอะไร
ก็มีหมอกไง
ไม่ใช่
งั้นก็มีเธอไง
ก็ไม่ใช่อีกนั่นแหละ
อ้าว
หนาวนี้เรามีบุญมาฝากครับ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ พบ unseen แห่งศรัทธากับโปรแกรมชวนกันเที่ยวเหนือ สัมผัสความเชื่อทางวัฒนธรรม เลิศล้ำปัตตภีกับการสักการะพระพุทธชินราช ตักบาตรพระอุปคุตเที่ยงคืน สักการะพระพุทธบาทสี่พระองค์ ลอยกระทงดินแดนล้านนา เดินในบาซ่ายามราตรีเพลินกันยาวๆ กับทัวร์ทั่วไทย ไปกับบริษัทคนธนบุรีจำกัดสนใจโทรเลย ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่งสี่ หนาวนี้มีบุญมาฝากครับ มอไซค์มาพี่ เร็ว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 นี่นะนี่นะนี่ ดู เร็ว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  ไปทำบุญ ไปไปไป
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัทคนธนบุรีจำกัด เรามีโปรแกรมทัวร์หลากหลาย พร้อมโปรโมชั่นพิเศษมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ทัวร์ทั่วไทยบริษัทคนธนบุรีจำกัดค่ะ เชิญค่ะ
เที่ยวสนุกสุขใจ สนใจโทร ศูนย์สอง แปดศูนย์หนึ่ง สามสองหนึ่งหนึ่งถึงหนึ่งสี่ ไป
เอ่อถ้าพี่คิดนะฮะใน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 ส่วนที่เพลงพี่คิดจะทำออกมานะครับพี่คิดว่าอยากให้ฟังได้ทุกกลุ่ม นะครับอ่าไม่ว่าจะเพราะเนื้อเพลงเนี่ยมันจะสอนเรื่องของคุณธรรมด้วย
ค่ะ
นะครับเราไม่เน้นหนักบอกล็อกอ้าตีอะไรไม่ไม่ใช่เราสอนเรื่อง
เพราะว่าดูดูลุคพี่เอกิสดูเหมือนจะแบบล็อก อย่างที่ว่าจริงๆนะ
นะ ก็
พี่สาวขออีกรอบ
อะไร
ไม่ได้แล้วอ่ะ
<laughs> อีกรอบสิ <laughs> เอ่อประมาณนี้นะครับอ่าอยากให้ฟังได้ทุกกลุ่มครับเป็นเพลงฟังแนวนุ่มๆไม่ไม่หนักเกินไปนะครับบางครั้งดนตรีมันต้องหนักบ้างมันก็อาจจะมีเพราะว่าหนักคำว่าหนักของพี่คืออาจจะมีการโซโล่กีตาร์เหมือนเหมือนล็อกป๊อปนะป๊อปล็อกนะฮะครับก็อาจจะมีเพื่อให้มันอ่าให้สมบูรณ์กับอ่า
ค่ะ
เขาเรียกว่าคำของเพลง
ค่ะ
นะครับให้เอา balance กัน
อืมนะคะเราจะสังเกตได้ว่าแต่ละเพลงของพี่เอกิสเนี่ยหรือว่าแต่ละชุดแต่ละอัลบั้มนะคะมักจะมีเอ่อเขาเรียกว่าความมีคุณธรรมอยู่ในเพลงนะคะความที่มีอะไรศีลธรรมดูแบบ
นะฮะ ใช่
ดูแล้วรู้สึกแบบว่าเอ้ยฟังแล้วอบอุ่นใจดีนะคะ
ใช่
เป็นการให้กำลังใจ
ทำไมเออใช่ใช่นะคะ
ใช่ครับ ถ้าไม่อุ่นเดี๋ยวพี่หาผ้าผ้าห่มมาให้
เอา
โอ้ยร้อนเลย
<laughs>
แล้วอย่างนี้เอ่อยากไหมคะกับการที่เราจะทำการโปรโมทงานเพลงของเราเพราะว่าตัวพี่เอกิสเองเนี่ยอยู่ต่างประเทศ
อ่า
แต่ว่าเพลงที่ปล่อยออกมาคนไทยก็ได้ฟังด้วยแต่คนทางนู้นก็ได้ฟังด้วย
ตรงนี้ก็คิดว่าอยู่ที่ของทุกส่วนนะครับไม่ว่าของบริษัทเราเอ่ยอย่างเงี้ยฮะอ่าเพราะทางนู้นน่ะพี่ก็พยายามที่จะทำการสื่อ ให้กับอ่าเวลาออกงานต่างๆเนี่ยก็พยายามโปรโมท ตรงนี้อยู่แล้วนะครับอ่าเพราะเราจะเราจะเน้นเรื่องของงานเพลงที่มีคุณภาพเนี่ยออกไปให้ฟังเราจะไม่ร้องอย่างเพลงของเราเนี่ยเราจะคัดเลือกว่าเพลงเราจะร้องออกไปคือเพลงอะไร
ค่ะ
ให้ฟังแล้วเขาจะต้องกินใจกับเรา
อืมนะคะแล้วมีโอกาสได้ไปแสดงโชว์ที่ที่นู่นบ่อยหรือเปล่าคะ
ที่ที่ที่
ที่เยอรมันนะคะ
ที่ครับอ่าก็ก็บ่อยครั้งครับเพราะว่างานมันจะมีทุกๆเดือน
อ๋อทุกๆเดือนเลย
ทุกๆเดือนนะครับแต่ว่าเราจะต้องคัดว่ามันใกล้มันไกล
อื
อ่าถ้ามันไกลมากเราก็ต้องบอกโอเคต้องแจ้งเราล่วงหน้า
ม ค่ะ
เพราะเรามีงานประจำ
ค่ะทางอยู่ทางนู้นเนี่ยนะคะพี่เอกิสใช้สื่อไหนในการโปรโมตตัวเอง
อ่าส่วนมากเนี่ยก็ ใช้การคลุกคลีกับอ่ากับกับแฟนเพลงมากกว่า
อืม
นะครับเราลองสมมติว่าเราไปไปไปในงานเนี่ยเราจะขึ้นอ่าอย่าง เอ็ม วี ของเราที่ที่จอเนี่ยลูกค้าเขาจะให้ดูด้วยแต่บางครั้งลูกค้าเข้าไปดูที่อ่า YouTube เอ่ยในเข้ามาในเฟซของเราเอ่ยเพราะเราจะมีการอัปเดตข้อมูลต่างๆข่าวสารของเรานะฮะ
อืม ค่ะ
นี่เลยนะคะ
ตอนนี้ครับ
อันนี้คือ
นี่เลย
โปสเตอร์
โปสเตอร์ที่ชุดใหม่ล่าสุดนั่นเองนะคะนอกจากนี้แล้วเดี๋ยวนะพี่พี่พี่เอกิสถือไว้นะคะ
ในชุดใหม่นะครับเห็นไหมครับในชุดใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ครับ
ขออนุญาตโชว์งานเพลงที่พี่เอกิสนะคะทำมา ฝากพวกเราด้วยนะคะนี่คืออัลบั้มใหม่ล่าสุดนะคะที่ปล่อยออกมาสามซิงเกิล
ใช
นั่นเอง่นะคะ
เหมือนกันครับ
ที่พี่เอกิสเล่าให้เราฟังในช่วงแรกนั่นเองนะคะ
แล้วจะมีที่เพลงอีกอีกอีกเพลงหนึ่งเห็นไหมครับมีของหลวงตามหาคงชน
ค่ะ
นะเพลงนี้ที่ร้องถวายพระหลวงตาท่าน
อ๋อ
อยากให้ฟังแล้วนึกถึงพระคุณของท่านที่ช่วยชาติเรานะ
อันนี้คือ
อืม
ร้องเองทำดนตรีเองด้วยหรือเปล่า
อ่ามันจะมีแบ่งแบ่งแบ่งเป็นส่วนนะครับดนตรีอ่าเพราะพี่จะแค่อ่า produce เรื่องของคอนเซ็ปต์ของเนื้อเพลง
ค่ะ
ออกมาให้ให้ชัดเจนกันเองแล้วส่วนการฟังแล้วก็ต้องมาฟังคัดคัดสรรกันอีกทีหนึ่ง
อืมนะคะอยากฟังพี่เอกิสร้องแบบสดๆสักเล็กน้อยได้เปล่าในเบรกนี้อ่
อืม
เพลงอะไร
า
เพลง
ดี
เพลงอะไรดีคะ
อะไรอ่ะ เพลงอะไรเอา
คือไม่เคยรักใครจริงดี
เอา
อ่า
มากเป็นเพลง
เอา
เพลงแรกเลย
โปรโมท
โอ้โห อันพี่ยังจำเนื้อไม่ได้ <laughs> นี่ นี่บอกให้มาอัดรายการสดจริงๆแล้วตั้งใจว่าเดี๋ยวให้อ่าเพราะเพลงมันเพิ่งเพิ่งจะเสร็จนะครับ
อื
ใช่ใช่เพลงเพิ่ง
ม
อ่าเพลงเพิ่งจะเสร็จครับ
จะเสร็จจริงๆนะคะ
แต่คือรับรองว่าได้ฟังตั้งแต่ท่อนแรกจนถึงท่อนสุดท้ายเนี่ยรับรองว่ากินใจแน่นอน
ค่ะแต่ว่า เอ็ม วี ก็เสร็จแล้ว
ครับ เอ็ม วี จะเริ่ม
กำลังจะเริ่มทำอ่า
ทำเป็น กำลังจะเริ่มทำเป็นเส้นเรื่องตอนนี้ถ้าอยากจะฟังก็จะมีให้ฟังที่
จะจับเรื่อง
YouTube และอ่าเฟซ Facebook ของพี่เอง
ค่ะสามารถที่จะเข้าไปฟังได้
นะครับ ไปฟังได้เลยนะครับ
นั่นเองนะคะ
หลังจากที่ลองลองลองเย็บเย็บออกไปแล้วทุกคนชอบนะ
ค่ะช่วงท้ายนี้นะคะพี่เอกิสมีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนรายการลูกทุ่งสานฝันบ้างไหมเอ่ย
อ่า ก็อยากจะฝากแฟนเพลงทุกๆคนนะครับหรือศิลปินทุกๆท่านนะครับในนามของอ่าอย่างเอกิสนะครับ
ค่ะ
ก็มีความใฝ่ฝันที่อยากจะให้ความสุขกับผู้ผู้ฟังทางทางบ้านนะครับที่กำลังรับชมและรับฟังรายการตรงนี้อยู่นะฮะอ่าอะไรก็ช่างนะครับอ่าชีวิตของคนเรานะครับอ่าเรามีสูงและต่ำบางครั้งคนเราเนี่ยเราทำอะไรผิดพลาดไปต้องให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับโดยเฉพาะคนไทยนะครับเราไม่ต้องแบ่งแยกสีเหลืองหรือสีแดงหรือสีอะไรต่างๆนะครับเพราะเรามีพระเจ้าอยู่หัวองค์เดียวเราควรจะรักและสามัคคีกัน
ค่ะ
ถูกต้อง
ขอฝากตรงนี้ครับ
กินใจมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะรายการลูกทุ่งสานฝันของเรานะคะสนุกมากๆเลยแล้วก็ได้คุยในส่วนของทางต่างประเทศด้วยนะคะได้ความรู้อะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะขอบคุณพี่เอกิสมากๆเลยนะคะที่มาร่วมรายการกับเราในวัน
ขอบคุณค่ะพี่เอกิส
ครับ
นี้นะคะก็
ขอบคุณค่ะ
ฝากอัลบั้มของพี่เอกิสเอาไว้ด้วยกันละกันนะคะวันนี้รายการลูกทุ่งสานฝันนะคะเวลาหมดแล้วนะคะขอบคุณไปยังผู้สนับสนุนรายการของเราด้วยนะคะโรงพยาบาลนครธนค่ะ
การดากรุ๊ปค่ะ
ไอศกรีมอินเตอร์เทสค่ะ
เต้าหู้นมสดเลิศรส
รถกระบะทาทา
และก็รวมถึงสำนักงานประกันสังคมค่ะ
ค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะสามารถที่จะติดตามรับชมเราได้นะคะทาง ไอ พี เอ็ม Channel ที่ สามสิบสี่ นะคะวันนี้เราทั้งสามคนนะคะอ้อนแล้วก็พี่เอกิสแล้วก็จ้าจ๋าเองนะคะลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะออกไปด้วย
สวัสดีครับ
อันนี้ด้วย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมมิสเตอร์ไกด์วันนี้เราจะมาดูซิว่าคนไทยอยากไปเที่ยวที่ไหนกัน
อยากไปสวิตเซอร์แลนด์
อาบน้ำแร่แช่น้ำร้อนที่ออนเซ็นญี่ปุ่น
อยากไปวัดหนองหมี
สาธุ
คุณรู้ไหมทัวร์ทั่วไทยรวมทุกสถานที่ไว้นี่เลย สวิตเซอร์แลนด์และออนเซ็นญี่ปุ่น ชวนไปสัมผัสธรรมชาติให้อาหารแกะที่ชินเนอรี่วินเทจฟาร์ม ชมโป่งยุบการยุบตัวจากธรรมชาติ อาบน้ำแร่แช่น้ำร้อนที่บ่อคลึงสักการะหลวงพ่อพระธาตุเจดีย์หลวงตกน้ำมัน บัตรราคา หนึ่งพันหกร้อย บาท สอบถามข้อมูลการท่องเที่ยวโทร ศูนย์สอง แปดศูนย์หนึ่ง สามสองหนึ่งหนึ่ง ถึง หนึ่งสี่ สายด่วนโทร ศูนย์แปดหก เจ็ดแปดแปด ห้าเจ็ดศูนย์ห้า อาทิตย์ที่สองธันวาคมแล้วจะรออะไรล่ะครับ คุณรู้ไหมหนาวนี้มีอะไร
ก็มีหมอกไง
ไม่ใช่
งั้นก็มีเธอไง
ก็ไม่ใช่อีกนั่นแหละ
อ้าว
หนาวนี้เรามีบุญมาฝากครับ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ พบ unseen แห่งศรัทธากับโปรแกรมชวนกันเที่ยวเหนือ สัมผัสความเชื่อทางวัฒนธรรม เลิศล้ำปัตตภีกับการสักการะพระพุทธชินราช ตักบาตรพระอุปคุตเที่ยงคืน สักการะพระพุทธบาทสี่พระองค์ ลอยกระทงดินแดนล้านนา เดินในบาซ่ายามราตรีเพลินกันยาวๆ กับทัวร์ทั่วไทย ไปกับบริษัทคนธนบุรีจำกัดสนใจโทรเลย ศูนย์สอง แปดศูนย์หนึ่ง สามสองหนึ่งหนึ่ง ถึง หนึ่งสี่ หนาวนี้มีบุญมาฝากครับ มอไซค์มาพี่ เร็ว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 นี่นะนี่นะนี่ ดู เร็ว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  ไปทำบุญ ไปไปไป
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัทคนธนบุรีจำกัด เรามีโปรแกรมทัวร์หลากหลาย พร้อมโปรโมชั่นพิเศษมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ทัวร์ทั่วไทยบริษัทคนธนบุรีจำกัดค่ะ เชิญค่ะ
เที่ยวสนุกสุขใจ สนใจโทร ศูนย์สอง แปดศูนย์หนึ่ง สามสองหนึ่งหนึ่งถึงหนึ่งสี่ ไป
อืมเป็นไงล่ะพี่กิสเนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะอีกไม่นานก็เดินทางกลับ
อืม
อะไร
อ่ะผมดูอยู่
ทำงา น
อ้าวเหรอ
เดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยก็จะเดินทางไปอยู่ที่เยอรมันแล้ว
อ๋อมีคนเห็นเธอที่เยอรมัน
ไป ที่ เยอรมัน
แฟนเก่าที่ชื่อสาวจันทร์
นั่นลูกแพรไหมไทย สงสารเขาตอนนี้เนี่ยพี่เอกิสเนี่ยเขาก็มีผลงานเป็นอัลบั้มใหม่นะคะมาฝากเราด้วย
ทำไมฮะ ครับ
แล้วก็เขาเป็นอะไรที่แบบว่าใจบุญน่ะ
อ่า
อยู่ทางต่างประเทศอยู่ทางเยอรมันเนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมสาธารณกุศล
ครับผม
มีการช่วยกันสำหรับคนไทยเป็นกลุ่มเป็นก้อนเดียวกันสำหรับคนไทยที่อยู่ที่เยอรมันด้วยอืมเป็นกำลังใจให้ด้วยกันละกันนะคะ
อ๋อ ครับผม ครับ ใช่ฮะ
สำหรับหนุ่มคนนี้ศิลปินอีกหนึ่งท่านจากรุ่งข้าวเรคคอร์ดนั่นเองนะคะ
โอ้โห นอกจากว่าจะหน้าตาดีแล้วนะยังมีจิตใจที่ดีด้วยนะฮะผมว่าคนอย่างนี้เนี่ยหายาก
อืม จ้ะ ใช่
อืม
นะคะ คุณเป็นให้ได้อย่างเขาบ้างเหอะ
อ่ะผมจิตใจดีครับอยู่ข้างใน
ดีจริงเปล่า
จริงครับ
เอาออกมาโชว์บ้างจิตใจดีๆเนี่ย
คือว่าต้องคุณต้องใช้ความสามารถนิดนึง
คือคุณอยากให้เราเห็นเฉพาะภาพลักษณ์ที่แบบว่าต้องต้องอย่างนี้แล้วเราก็รู้สึกว่ามันจะมี
อ่ะผมก็บอกแล้วชื่อผม
คือ
พี่เจโก้
อืม
หนุ่มล้านลา
หน้าไม่หล่อ
หน้าไม่หล่อ
อืม
มีดี
ที่
อารมณ์
อารมณ์เสียทุกทีเวลาได้เจอหน้ากันเนี่ย
แน่นอนนะผมเชื่อได้ว่าคุณผู้ชมเนี่ยอารมณ์ดีแน่นอน
ใช่
ถ้าเห็นกับพีเจที่หน้าตาได้หล่อเร้าใจขนาดนี้
ค่ะฝากเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับผลงานของศิลปินในช่วงที่เราได้คุยกันมาในวันนี้นะ
ครับผม ครับ
รวมไปถึงฝากผลงานของเราทั้งสองคนด้วยก็แล้วกัน
ฮะ
อืมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คนธนบุรี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ
นะครับผม
คลิกเข้ามาที่โลโก้ของการจัดรายการ
อ่าไม่ว่าจะเป็น แปดสิบแปดจุดสองห้า ธนบุรีวาไรตี้
อันนี้ก็จะเป็นเพลงเก่าและเพลงย้อนยุค
อ่าแล้วก็ แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า
ลูกทุ่งกรุงธน
อ่าจุดร่วมพลคนลูกทุ่ง
ใช่
เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า
เพลงเอ็ม
เพลงเก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า เอ็ม เพลงเพราะไม่ใช่เล่นเราจัดกันจริงๆนะพี่น้องชาวไทย
อันนี้ลักษณะของลูกทุ่งเนี่ยหรือไม่ก็คุณก็น่าไปจัดรายการเกษตรนะเขาไม่เขาไม่น่าคุณมา ขายรถไถขายอะไรอย่างเงี้ยขายปุ๋ยนี่เขาให้คุณจัดรายการเพลงสตริงเหรอ
อะไรฮะ
เขาให้จัด
โอ้โห ลองเข้าไปดูฮะ
เข้าไปดูแล้วจะเป็นยังไง
โอ้โหเสด็จเสเดว
รีบปิดทันทีเลย
โอ้โห มันมันมันน่ะ
นี่ลักษณะการจัดรายการของคุณเป็นอย่างนี้
โอ้โหกันนำสไตล์อย่างนี้เลยฮะอุ๊บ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 นี่เลยฮะ
น่ากลัว
หรือจะท่าเต้นเด็ดงี้อ้าว
โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่ถามจริงๆกลับบ้านทุกวันเนี่ยต้องมีการซ้อมเต้นอย่างนี้ตลอดปะ
โอ้โห ผมสเต็ปเทพอยู่แล้ว เพราะว่าดีเจขึ้นเพลงไม่มีใครเต้นสู้ผม
ไม่มีใครทำมั้ง เพราะว่าเขาจะเต้นเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบป๊อปร็อก อาร์ แอนด์ บี ฮิปฮอป
คือว่าผมรวมเนี่ย
คุณเอาทุกอย่างมารวมกันเป็นแบบนี้ดึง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 
ตุ๊
점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선어해. 때가 되면 완전 미쳐버리는 선어.
เอาวันนี้เวลาหมดแล้วแหละนะคะคงจะได้เจอกับเราในโอกาสหน้านะโอ้วันพรุ่งนี้เจอกับเราอยู่เหมือนเดิม
ครับผม ฮะ อ่าตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกา
จนถึง
สิบแปดนาฬิกา
ทาง
สองชั่วโมงเต็มๆไม่ใช่ทางช่อง
ทางสองชั่วโมงเต็มๆขอบคุณมากนะคะ ไอ พีเอ็ม
Channel สามสิบสี่
ไอ พี เอ็ม สามสิบสี่ด้วย
อ่านะครับผม
ไปดีกว่าเลอะเทอะไปใหญ่ละโอ๊ยประสาทร้อนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการสวัสดีค่ะ
นะครับผม สวัสดีครับ
ลาแล้วแก้วตา
เป็นอย่างนวลน้องคือมองแท่นวลน้องเจ้า อาร์ แอนด์ บี
อาร์ แอนด์ บี นี่สนุกสิ่งมาก เตือนกันนะแม่
นะแม่ตะวัน
ตะวันบ้านนา โปรดิวเซอร์เริ่มไม่เอาแล้วอะไรชอบหลุดอ่ะ
อุ้ย เดี๋ยว เอาใหม่ก่อนดีกว่า
มันโดนดวงเละไว้
เละเลยอ่ะ
มันน้อยนะเนี่ยเรื่องพูดถึงราคาเดือนเนี่ย
เร็ว
มันเสียเซลล์
ไม่ไม่ได้ว่าอะไรคุณลูกบอกวันนี้คราวหน้าวันไหนคุณอย่าพูดให้คุณฟังก็พูดไป
เอาใหม่เอาใหม่
แต่ผมไม่ได้ว่าอะไรคุณเลยเนี่ย
ไม่ได้ว่าหรอกแต่ผมเอา
오빤 강남스타일. 강남스타일.